ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นโบราณสถานกลางแม่น้ำแปลว่าอะไร ฝันเห็นโบราณสถานกลางแม่น้ำแปลว่าท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ท่านจะมีชื่อเสียงในงานที่ตัวเองทำ สำหรับท่านที่ทำงานทางด้านศิลปะ หรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ท่านจะหาเงินได้เยอะเรื่องความรักมีความผิดหวังเสียใจอยู่บ้าง มีคนอิจฉาริษยา มีคนอิจฉาริษยา แต่ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ฝันเห็นโบราณสถานกลางแม่น้ำแปลว่า ท่านควรเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านทำงาน ให้เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านลุยงานหนักจะดีกว่า ฝันเห็นโบราณสถานกลางแม่น้ำเนี่ยแปลว่าท่านจะมีโอกาสจะได้รับรางวัลนะคะ ท่านมีโอกาสจะได้รับรางวัล อาจจะเป็นรางวัลประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ชนะเลิศ ในด้านความรักเนี่ยอาจจะมีความผิดหวังเสียใจบ้าง เลขนำโชคนะคะ 312 เลขนำโชค 312 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มานะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงในคลิปนี้เป็นครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ